สวัสดีครับ ตอนนี้ก็แอดก็มาอยู่วัดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเข้าไปถามปู่นำกัน งวดที่แล้วปู่ก็ บอกแม่ออกซื้อ เลขโควิด เลข19เนาะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปรับไปชมนำกันนำปู่ ว่างวดนี้ปู่เพิ่นให้ตัวใดครับท่านผู้ชม เลขบนมันนั่น628ครับปู่
628 นี่แปดมันออกไปแล้วเด้อนี่แปดออกไปแล้วเด้อ 9 9 0 1 2 3 4นั่นของคนมันมีสี่สี่
ครับ
ห้า ห้า หก เจ็ดเนี่ย ตัวแถวนี้จะเอาเยอะเยอะเอาเด้อ
ครับ
แถวนี้จะเอาเนี่ย เอาสองแถวเนี่ยของคนมี104เห็นบ่
ครับ
นั่นละ เอาก็เกิดขึ้นไป
อันนี้เลขปู่อันนี้เลขปู่คำนวณแม่นบ่ครับนี่
เออเลขเก้าตัว นี่เลขเก้าตัว
โอ้เลขปู่คำนวณติครับ
เลขคำนวณ เลขแล้วเก้าตัว
เลขคำนวณปู่มี 0 3 6 1 4 7เนาะปู่เนาะ
เราเขาคนเขียนไว้ไม่มี104เห็นบ่
ครับ
นั่นละ มันเข้ากันของเพิ่น มันเข้ากันก็ของเพิ่น104
ครับ
ก็บ่อยากบอกนะก็อยากให้พระเจ้าทุกคน
บ่เป็นหยังดอกปู่บอกกันท่านผู้ชมแบ่งท่านผู้ชมเพิ่น ขามันโศกเริ่มต้นปีใหม่นะปู่
เออ
ขามันหมานเนาะปู่เนาะขามันโศกมันหมาน ใส่ปีใหม่เริ่มต้นปีใหม่
เริ่มต้นปีใหม่ที่16
ครับ แต่ว่าเลขงวดนี้มันออก17ที่ปู่
นะ
เลขงวดนี้ออก17ดิครับ เลขงวดนี้ เลขงวดนี้ออกวันที่17
ออกวันที่17
ครับ เพราะว่าวันที่16มันเป็นวันอย่างวันครูปู่แม่นบ่
วันครู
เลขมันจะออกวันที่17
เรามันเลี่ยนไปก็ เดี๋ยวนี้มันก็เริ่มเลี่ยนเลย ให้เจ้าเฮ็ดแบบข่อยเฮ็ดไว้ให้เจ้านี่ล่ะนะ
ครับ
เฮ็ดรุ่นมาสิ คำมันออกมาตัวนี้มาให้เจ้า เอาตัวนี้มาตั้งรถ
ครับ
คือแกะมันออกไปแล้วบ่ต้องเอามาขอมาใส่กันนี่ เฮ็ดไปเรื่อยๆรถมันออกตัวยังไข่มัน
ครับ เลขท้ายมันก็8ละปู่
9
เอออันนี้เลขล่างมันออกกัน
0
ครับ
1นี่
ครับ
มันเป็น2นี่ มันเป็น3นี่เป็น4นี่ ถ้าเป็นวันคู่มันก็สิมันสิเลียนบ่ มันเป็น5นี่ เนี่ยเลข9ตัว เป็น6มันเป็น7นี่
อืมครับโอ้
มา ตัวรุ่นมาให้เจ้าตัว เอาไปมัน ตัวเขียนมาเลยโซ่ไม่ออก8มา8เอาต่อมาใส่เก่าเลยเลยรถ แต่ว่าตัวนี้จะเอาตัดออก
ครับ
เอา6เอา6ตัวนี่
ครับ มันเป็นเลขล่างเลขบนปูเนี่ย
บ
บน่ล่างได้
รู้คือกันแต่ว่ามันสิเป็นเลขล่างส่วนหลาย
ปูบ่จับให้สองตัวเลยบ่ปู
บ่
เอาแต่สามตัวเน้นๆเลยบ่เอาแขนๆเลยบ่ปู
เอาสามตัวนี้
เอาสามตัวแขนๆเลยบ่
คอยซื้อนี่ซื้อ14นี่
ครับ
มันมีน้ำคน มันมีน้ำคน
ครับ
น้ำคนก็มี14 0 0 1 4 0
อืม
1 0 4นี่
ครับ
อันนี้ของเขาก็มี
มันไล่ไปมันไล่ไปมันคำนวณไปมันก็ตกตัวเก่าเนาะปูเนาะมันก็เป็นตัวเก่าคือเก่า เออ
โอ้ยบ่เรียกไปไง
เว้าเรื่องเลขแล้วพ่อ แคปหน้าจอไว้เนาะครับท่านผู้ชมนี่แหละ ปูเพิ่นเฮ็ดให้ตัวเดียวกันคือเก่า
เราจะต้องเอา
ครับ
เราจะลงปฏิทินนำ
ครับ ไปเบิ่งใส่กันเนาะปูเนาะ
เบิ่งกันเลย
ขามัน ขามันเข่าขามัน
ขามันเข้า
เนาะปูเนาะว่าขาท่านผู้ชมเพิ่นหมานขามันหมานมันหยัง
แต่ว่าหันไม่ออกคนนึง มันออก คือสองตัวแล้วไม่ออกนะ
อันเอางวดบางหนึงปูให้
บ่ได้ให้เนี่ย
บ่ได้ให้บ่ปู
บ่ได้ให้ไผบ่บอกไผ
โอ้
แต่ว่าบ่สองตัวออกมาอ่านขาย มาอ่านรูปเบิ่งดอกซื้อสองตัวไม่ออกซื้อตัวไหน ซื้อเลขโควิดนะ
โอ้ปูบอก
ก็กันในห้องขายเนี่ยซื้อเลขโควิดนะ
ครับ ซื้อเลขโควิดที่ปู
มันจะบอกแค่เรื่องเลขโควิดโควิดแต่มันเป็นโควิดมันบ่ท่านออกมาเลย ว่าได้ผู้ละหลายเรื่องออกคนทั้งขอนแก่นคนทั้ง
โอ้เขาเจ้าได้หลายมา
ทั้งขอนแก่นนั่ง เดี๋ยวล่ะ ร้อยเอ็ด สารคามเขาเจ้าได้เขาเจ้าก็มัน ที่เรื่องโควิดแต่พอออกมา
โอ้ครับ
มันเป็นแค่หมดแล้วเป็นแค่
โอ้คนโอ้ทางขอนแก่นเขาเจ้าได้หลายติปู่
ก็ได้หลายแล้วคือโควิดเนาะฮะ
โอ้ซื้อเลขโควิดได้หลายติครับ
ก็บอกหยอกกันไว้สิละก็บอกกันแล้วกันสิละแต่ว่า
ครับ ก็นั่งคุยกันจังซี่แม่นบ่ครับ
นั่งคุยกันอยู่ในห้องขาวอยู่ละ
อืม
อาจารย์ว่าเขียนไว้ 09901ว่าไม่ต้องศูนย์ไม่ก็91เลยคือก็ซื้อเลยโควิดเยอะออก
อืม อืม ปู่บอกว่าเลขโควิดที่บ่ออกติ
เลขโควิดเนี่ยพอออกก็ได้นะเลขโควิดก็จะมาสักเนี่ย
อืม
แล้ว
แต่ว่าอยู่บ้านนี่ถูกหลายบ่ปู่ อยู่บ้านเฮานี่ถูกหลายบ่เฮ้ยถูกหลายจากทางขอนแก่นพุ่นบ่
โอ้ยเขาจะมาซื้อเลขได้ยิน เขาจะมาซื้อนี่ไม่ยินเดี๋ยวเขาจะมาซื้อนี่
อืม เขาเจ้าบ่ใครซื้อเนาะครับ
เขาจะมาซื้อ
เจ้าบ่ใครมัก แต่ว่าคนทาง
18 19 18 28มันออก28 28กับ19
ครับ
ก็เป็นว่ามีเหตุมา โอ้หาผู้สิมาซื้อขายเลยก็มีน้อย บ่มีก็เฮ็ดจังได๋ อาจารย์นี่เนาะ บ่มีมาซื้อบ่อาจารย์บ่ได้เสียเงินก็ดีดีครับดีว่าซั่น
แล้วมันออกมาบ่เสียดายบ่ปู่
บ่แล้วบ่จะได้เพราะว่า
เขาเจ้าบ่มักเนาะ
บ่เคยซื้อบ่เคยซื้อเคยเล่น
โอ้เขาเจ้าบ่ซื้อบ่มักบ่เคยเล่นอืม
เขาเจ้าบ่เคยซื้อ
มันออกมาเขาเจ้าก็บ่เสียดายแล้วเนาะ
บ่จะได้
อืม เอาอันคนขอนแก่นเขาเจ้ามาทำบุญบ่ปู่เขาเจ้าคือยัง
เขาเจ้าเบิ่งดวง
โอ้เขาเจ้ามาเบิ่งดวง
เบิ่งดวงนำอาจารย์นั่นล่ะ
โอ้ครับ โอ้เพิ่น มาเบิ่งดวงเพิ่นโลดได้หลายติครับ
เขาเจ้าได้หลายเขาเจ้า
อืม
ก็จะว่า
แต่ว่าปู่เพิ่นก็บอกอยู่ว่าคนขอนแก่นถูกหลาย
กับยายเอายายคือ ไปช่วยยังไงหรอกยายนุ่งกระโปรง มา เราจะว่าได้หลายบ่ ตัวได้หลายยายได้หลาย
แต่ แต่ว่าส่วนมากมีแต่คนทางไกลถูกหลายเนาะปู่เนาะ
คนทางไกลถือหลาย นี่เลยเขาเจ้าว่านั่นเขาเจ้าบ่สนใจ
โอ้ครับ
เขาเจ้าบ่สนใจดอกมันว่าเนี่ยเขาเจ้าบ่สนใจ
โอ้บอกจั่งใดเขาเจ้าก็บ่สนใจเดะครับ มีแต่คนทางไกลถูกเนาะครับเนาะ
มีแต่คนทางไกลถือ
เจ้ามาดูดวงนำปู่เนาะครับเนาะ
เขาเจ้าเบิ่งดวงนำอาจารย์ว่า เขาโอ้ยหยอกกันซื่อๆนี่ละโอ้ย อยากคุกก็ซื้อรถซื้อโก้ก็11ก็ว่ากันอยู่
ครับ
เขาก็จะห้องขายนี่แหละ แล้วว่าเข้ามาหาพระอาจารย์เขาก็จะได้ไหล
อืมครับ เขาเจ้าได้หลายเนาะเขาเจ้าได้หลายเขาเจ้าก็สิทำบุญอยู่แล้วเนาะปู่เนาะ เขาเจ้าถือหลายเขาเจ้าก็ทำบุญทำหยังแล้ว เขาเจ้าก็ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังล่ะปู่
แล้วก็ให้ตั้งบ้านก็เจ้าบุญละ
ครับ แต่ว่าเฮ็ดไสก็ได้บุญคือเก่าเนาะปู่เนาะ ขอแต่ว่าได้เฮ็ด
แต่ว่าได้เฮ็ด
บ่ได้เกี่ยวว่ามาวัดนั้นวัดนี้เนาะปู่เนาะ เฮ็ดอยู่ไสก็ได้บุญคือเก่า
ไอ้ใส่ก็ได้บุญคือเก่า
ยามคืนบัดพออยู่เนาะปู่เนาะ
พออยู่
บัดสวยมาบัดนั้นจน
สวยมามันนี่ละลงมากันเขานี่ละหนาว
แจ้ง ครับ มันหนาวบัดเย็น
เย็น
ยืนตากแดดก็จนว่า 2-3 โมงยังเย็นจ่อยๆอยู่
ยังว่า
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยนะครับเด้อ สวัสดีครับ